นั่งเล่าเรื่อง สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึง The Giant Bird กันนะครับ ซึ่งมีคนขอเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวสำหรับสิ่งมีชีวิตตัวนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปวิดีโอนี้กันนะครับ ฝากกดไลค์และกดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปฟังข้อมูลกันได้เลยครับ The Giant Bird นะครับหรือนกขนาดยักษ์นะครับ สิ่งมีชีวิตตัวนี้เขาบอกกันว่ามันนั้นไม่สามารถบินได้นะครับ และก็วันเวลาที่พบเจอนี้เขาบอกว่าเจอในปี 2020 หรือปีนี้นี่เองนะครับ ก็มีหลายเรื่องเล่าและก็หลายทฤษฎีพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากเรื่องเล่ากันก่อนเลยนะครับ ซึ่งเรื่องเล่าของมันนะครับ ก็มีคนมาบอกเอาไว้ว่า คุณจะได้ยินเสียงร้องของมัน แต่คุณจะไม่เห็นตัวมัน และเมื่อหลายนาทีต่อมาหรือเป็น 10 นาที คุณจะเห็นตัวมัน ในคำนิยามหรือคำบอกเล่านี้นะครับ ความหมายของมันก็คือเสียงร้องของมันนั้นดังมาก เวลามันร้องทุกคนที่อยู่ไกลมันอยู่ไกลเป็นไมล์ๆหรือหลายสิบโล ก็จะได้ยินเสียงมัน แต่มันไม่สามารถบินได้ มันก็จะค่อยๆเดินมา จนถึงจุดหมายที่มันต้องไป ซึ่งจุดหมายที่มันต้องไปนี้ก็ยังไม่มีใครทราบได้นะครับ แต่เขาก็บอกว่ามันน่าจะหาลูกของมัน หรือว่าหามนุษย์เพื่อกินมนุษย์นั่นเอง เราจะสังเกตเห็นได้ในภาพนะครับว่า นกยักษ์ตัวนี้มีสองหัวนะครับ ซึ่งหัวแรกเนี่ยเราเห็นได้ชัดเจนเลยเพราะมันมีขนาดใหญ่มาก และอีกหัวหนึ่งก็จะมีขนาดเล็กลงมานะครับ เราสังเกตเห็นได้เลยว่ามันมีหางขนาดยาวใหญ่มาก และเราก็เหมือนจะเห็นขาของมันทั้งสองข้างด้วยนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีเส้นๆอะไรหย่อนลงมาตรงลำตัวมันด้วย ซึ่งผมได้ลองค้นหาเรื่องเสียงของมัน เรื่องตำแหน่งที่อยู่ของมัน หรือว่าเรื่องเล่าเพิ่มเติม มันก็จะแทบไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นที่วันเวลาที่เราพบเจอมัน การที่เราพบเจอมันในปีนี้เนี่ย ข้อมูลมันก็ค่อนข้างที่จะน้อยอย่างนี้แหละนะครับ เพราะว่าบางตัวเราเจอมันเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว ข้อมูลก็ยังน้อยหรือแทบจะไม่มีเลย ก็มีเยอะแยะไปนะครับ ส่วนเรื่องความสูงของมันนะครับ มีผู้รู้บอกเอาไว้ว่ามันสูงประมาณ 100 ฟุต หรือประมาณ 30 เมตรนั่นเองนะครับ ส่วนทฤษฎีที่น่าสนใจเนี่ย เขาก็บอกว่ามันคือวิวัฒนาการของนกยักษ์ตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์นะครับ เพราะว่ายุคไดโนเสาร์เนี่ยก็มีนกขนาดยักษ์เยอะแยะมากมาย แต่นกตัวนี้มันอาจจะเป็นการวิวัฒนาการที่ผิดพลาด หรือวิวัฒนาการให้ตัวเองนั้นอยู่รอดได้จนถึงปัจจุบันนี้ อันนี้ก็เป็นทฤษฎีที่น่าสนใจทฤษฎีแรกนะครับ ส่วนทฤษฎีที่ 2 อันนี้เขาบอกเอาไว้ว่ามันคือสัตว์ในเทพนิยายที่ดันมีตัวตนอยู่จริง อันนี้นะครับทฤษฎีนี้เนี่ยน่าสนใจอย่างหนึ่งคือ ก็เพราะว่าในประวัติศาสตร์นะครับในเรื่องเล่าหรือนิยายต่างๆเนี่ยก็มีนกลักษณะประมาณนี้ค่อนข้างเยอะ ก็เลยทำให้ทฤษฎีนี้นะค่อนข้างน่าสนใจขึ้นมาบ้าง ส่วนทฤษฎีต่อมานี้เป็นทฤษฎีที่ทุกคนน่าจะคิดเหมือนกันก็คือ เป็นสิ่งมีชีวิตของ Trevor Henderson อีกเช่นเคยนะครับ เทพแห่งสิ่งมีชีวิต ตัวประหลาดอะไรประมาณนี้ในยุคนี้เนี่ยก็มี Trevor Henderson เท่านั้นแหละที่จะสร้างหรือรังสรรค์ผลงานอันน่ากลัว และสยดสยองขึ้นมาได้ไว้บนโลกนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ก็เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ เพราะว่าผมมีปัญหานิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เลยเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆสำหรับวันนี้นะครับนั่งเล่าเรื่องก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ